คันเห็นฝนตกตื่นมามื้อใดก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา โอ้ย ข้อยละเมื่อยนำแม่ข้อย ถามมื้อวานนี่ฝนตกเจ้าสิหาเห็ดอยู่แม่บ่ว่าซั่น บัดมื้อเช้านี่บ่ทันได้ลุกแต่นอนซ้ำพี่น้อง ฝนตกจากๆ โทรปลุกว่ามามามาว่าซั่น ไปเลาะหาเห็ด สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน ตอนนี้เราพากันมาหาเห็ดเผาะหนัง มื้อที่สี่แล้วนี่
มาดอนใหม่แล้ว
มื้อที่สี่แล้วเนาะ ถึกแหละ นี่ แต่ว่าดอนใหม่มากันสองคน นี่แม่
โอ้ ฝนนะแฮงแต่อยู่หน้าเฮา
เอาเก็บเก็บ
มันได้ฮอดบ่อนนะ นี่ คือมาขาวอ่อนพอน
ขาวๆ แต่ว่าเฮาก็เห็นสองดอก หักดอนนี่คือบ่ทันได้มีคนเข้าผู้ เสียมสวย
เกี่ยเบิ่งค่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
บ่มี ดอกมันขี้มีแต่
นี่ดอกหนึ่ง เมื่อยจะสิได้พอต้มพอแกงบ่ ขออนุญาตใส่ถุงมือเด้อทุกคนเอ้ย ขี้ดินมันเข้าเล็บเนาะ มันแปนน้อยเดียวหนึ่ง แต่มันออกแบบห่างๆ แม่เบิ่งติ เห็นแต่ฮอยเสียมอีแม่สับไปแล้วบ่เห็น มันก็ส่งสัญญาณว่ามันออกอยู่ หากกลัวมันสิเห็นดอกหนึ่งไหม มันออกห่างๆ นะ มันบ่ค่อยเป็นหมู่เป็นหยังเด้ทุกคนเบิ่งติ หน่วยหนึ่งนะอยู่คนละบ่อน ออกห่างๆ บ่ค่อยเป็นหมู่คืออยู่พุ้น ปาดเด้อผู้ อุ้ย พอแล้ว มันกำลังจุ่ม โอ้ย มาเด้อ ใส่ถุงมือใครแน่ยุงบ่จับ ยุงกินหลังมือจะว่ามุ่นเบิด ผู้ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห เด้ อ่ะ เก็บบ่ได้ทางไหน เขาก็เขี่ยคือกัน เข้าไปบ่ได้ มื้อนี้ฮอดบ่มีคนซ้ำในป่านะ มีชุมเฮานี่มั้ง
เห็นอียายกูว่าแม่อีหมอง
หึ พี่พี่แม่
ย่างกะทางลุ่มกูว่าแม่
นี่นี่นี่ หาดีๆ เด้อ อันนี้เซิงต้นใบตองกุง
โอ้ยพี่
เขี่ย เออ คนอื่นง่ามุน คนอื่นเอาซ่อนเอาทัพพี เคยเสียมไง เสียมมันด้ามยาวอ่ะ พี่พี่แม่
โอ้ย แตก
วิ ทุกคนเคยเห็นแล้ว
มันบ่แปะ
ขาวส่ำนี้ก็แม่นเห็ด นี่นี่ ว่าสิบ่ได้อันนั้น นี่ เห็นแล้ว ยับลงมาทางลุ่มแล้วสิเห็นแน่เนาะ พี่ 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 เบิ่งมันจะเบาะอยู่ อุ้ย แม่ บักหลายดอกหนึ่งในนี่นั่น นี่
โอ้ย น้อยแตกเบิด
นี่ เห็ดเผาะได้นี่ แต่ว่าดินแน่นแน่นทางนี้นะ เห็นแต่มันบ่ได้เห็นดูคืออยู่พุ้นเนาะ มันจะอีแม่เอาเสียมขลวดเบิด
ก็บอกให้เขาลำถึงเป็นได้
นี่ เอาแม่
อย่าเปลี่ยน
ใหญ่อีหลี ซื้อนะซื้อ เจ้าเขี่ยบ่ ใส่ พี่
ว้าว งามแท้
โอ้
มันก็หลักแปะ
สามสี่หน่วยพี่น้อง
แปะนั่นมันก็หาง่ายได้เนาะ
ผืนใบจิก ขวดเบิ่งดูมือ มันส่งสัญญาณบอกว่ามันออกอยู่
คันเอาเสียมเพราะว่า ผ่าเพิ่งเบิด
เบิด เบิดเอามือขวด
จ้ะ ขี้ดินมันบ่คืออยู่ มันเอาขวดบ่ได้
โอ้ย เมื่อย ย่างจนเมื่อย พอสองดอก เมื่อยหน่อยเด้ จะแม่นบ่หลับบ่จื่อ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ได้ หาเมือสองแม่ลูกนะคะ แม่นแกงก็ได้อยู่ถ้วยหน่อยหนึ่ง พากันต้มกิน
มันใหญ่
นี่ มื้อนี้มาอีก เพิ่นเห็นฝนตก
บัดมาผัดฝนบ่ตก
บัดมาผัดฝนอยู่พี้บ่ได้แฮง และเห็ดดอนนี่มันก็บ่ได้หลายเด้พี่น้อง มันออกห่างๆนะ กว่าเฮาจะเห็นดอกหนึ่งเนาะ ขุดมันเมือต้มดีกว่าบัดทีนี้ อันนี้สิเป็นมันนกหรือว่ามันเทียน นี่ ยามนี้มันทันได้เป็นเจ้า แต่คันกล้ายาวส่ำหนึ่งนะมันเป็น แล้วก็ต้องถ่าพู้นแหละ จนจะเกี่ยวข้าวพู้นแหละ จึงได้ไปขุดมันเปลี่ยนหัวใหม่เด้ ตอนนี้ขุดนี่ยังทันอยู่ หัวมันทันได้เหี่ยว ทันได้เจ้า
มันเครือมันทันได้โป่ง
เบิ่งในเครือหลายแฮง มันเป็นดินทราย ทุกคน ขุดม่วนบักอย่างคัก เบิ่งเครือมันใหญ่
มันก็งาม
นี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้ มาแล้วบ่ได้ย่างก็ต้องได้ย่าง ลุ้น ตืด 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 ว้าว อุ้ย หัวใหญ่ โอ้ จนมันเป็นแง่มเลย
มันเป็นแง่ม
หา มันเป็นติ่ง งาม ปลา ทุกคนเบิ่งเครือมัน ใหญ่สุดเลยในบรรดาหัวที่ผ่านมา
ใช่ แล้วมันก็ขุดจั่วจั่ว
นี่ เพราะมันอันนี้มันหัวใหญ่สุดก็สิประมาณนี้แหละ
ขุดมัน
ใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ เบิ่งเครือมันใหญ่ๆ บ่ถมบ่หม่ำ ใบมันกำลังป่งใหม่ เพราะว่าหน้าแล้งนะใบมันหล่นเบิดเลย เครือมันก็ตายลง พอฝนตกแล้วมันก็สิงอกขึ้นมาใหม่หั้นนะทุกคน
หัวมันมี
หน้าแล้งมันก็ขุดได้แหละ แต่ว่าดินมันแข็งไง ก็เลยบ่มีผู้ใดไปขุด
อ้ายหัวใหญ่อยู่บ่เป็น
ใหญ่อยู่
สำรวจหัวก็ได้
ยุงนะจนอยากหามคนพี่น้องเห็นอยู่ เอ้า
ดึงมันขาด
ทางนั้นก็ได้ เออ ทีเด้เครือทางหลังเจ้าก็มีแม่ เครือบักใหญ่นะ วังกี้นี่มีคนมาสองคน เขาเจ้ากะแม่ใหญ่อันหนึ่งแล้ว ลาวได้วังประมาณถ้วยหนึ่ง ถ้วยหน่อยหนึ่ง นี่ นี่ มาขุด เครือใหญ่อยู่ได้นี่นะ นี่ ก็อยากขุด เอาเปลี่ยนกันเมื่อยจังเขาขุด ยุงหลาย เห็นบ่มัน
มันอ่อนจั่วๆลง
ในกล่องจักมันเห็นบ่ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ มาเกือยุงของแท้
ยังบ่เท่าบอนเฮาไปวาน
อยู่ในอันดอนนาหั่นน่ะ สุดของพ่อ ดินอ่อนๆ
โอ้ย เหยียบไปซับหัวมันเลย บ่เห็นนั่นดอกมันอยู่คุม
นี่
แหม หักบนอันเสียม
แม่เอ้ย เสียมก่อยละ
แซ่บเด้อซั่น
หอมมันอันนี้นะ เห็นบ่ยุงเป็นหมู่เป็นหมู่
แม่ใหญ่เราขุดไปขายตลาดมื้อนั้น ขุดมันเหลี่ยม
โอ้ มัน
มันอยู่ในคุม แหน่
นี่ เพิ่นมีแต่เบียดไปเบียดไป
ขุดมัน ดังเกี่ยวหาแต่หัวมัน
ขาดแล้ว มันเลยบอกแต่เฮาเด้อค่ะ นี่
งามเลย อร่อยแหละอยู่ อยู่ใส่ในสวนมัน
ขุดไปขุดมาก็เมื่อยเข้าเมื่อยเข้า โอ้ หักไม้หลายโพด ขาดแล้ว โอ้ หัวบักยาวหนึ่งเกือบสุดเลยทุกคน ตอนบ่สุด ขุดลงไปแล้วมันหักไม้ เมื่อยขุดมันแล้วก็แยงเห็ด แยงบ่เห็นแล้วข่อยเอาเสียมสั่วโลด ผู้คนแม่นจิ้มเห็ดปวกให้แม่ใหญ่ <laughs> ว้าย
มันใหญ่ใช่ มันยังบ่เป็น มันพ้นบ่แห้งเนาะ
นี่ โอ้ อีหน้าผู้ไปแล้ว อีแม่น่ะบ่ได้เห็น ดินมันแน่นๆ ดินทรายเลย เป็นดอกบางใหญ่ๆ
โอ้ย ไปแกงกะแซ่บ มันเป็นบ่หลายเนาะ
เอาเสียบ
บ่เป็น
พี่น้องเอ้ย เสียมซ้อนปาด ดอกบางใหญ่ยังบ่พ้นขึ้นมา เก็บไว้เถอะเด้ <laughs> โอเค มันเป็นดินทรายไง
เอ้า
เห็นสิ เอ้า เห็ดปุยลุย เสียมปาดมัน มีดอกเดียว โอ้ย เด้ นี่ดอกหนึ่ง บ่ได้ใส่อันทัพพีเด้อ ใส่เสียม <laughs> เด้ อุ้ย กำลังเป็นเสื้อ ทุกคนเห็นบ่ นี่
เออ เห็นแต่บักโบกเนาะ
นั่น เบิด เด้ทุกคน ดอกใหญ่เด้อ ทันได้ผล เอาเด้อบาด
แค่ในบ้านตัวเองเขานี่เฮ็ดนะ
เบิ่งแม่ข่อยหา อู้ โอ้ ทุกคน
โอ้ย บาดนี้
อีแม่อย่าเขี่ยบาดหน้าหลาย
โอ้ย จักละ แตกเลย หมุนบ่ได้ดอกน้อย นี่
นี่ นี่ นี่
แตก
มันขลุยไปแล้ว
มันออกเป็นขี้อันนั้นแหละ ขี้อันน้ำยุมานะ
พอเฮ็ด
แม่นลี
พอเฮ็ดบัด
ขี้อันนี้คู่อันไหลมาก้อนนี่
ดอกบักใหญ่ก็บ่ได้เป็น ม่วนกุ๊บ มันอยู่ในดินทรายนะทุกคนเบิ่ง แจ๊ะนี่นะขาวเห็ดดิ โอ้ อันดอกหนึ่งลงไปพัดพอสองดอก อุ้ย เน่าแล้ว เอาเสียมไถบาทหนึ่งพอขาวหลอกหลอนอยู่ ผู้ ปุ้ย ปุ้ย แม่เอ้ย ยับมาพี่มันเมื่อยได้อหาไปไถทางพุ่น ตีแต่เสียมบ่ปาด หาเห็ดเผาะนี่ต้องใจเย็นๆ เนาะ แล้วก็บ่ไปไวพี่น้อง จั่งสิพ้อเห็ด อันนี้ข้อยจุ่มเดียวในนี่เนาะ ได้กำหนึ่ง
โอ้ย เมื่อยว่าบ่ได้จัก
พี่ กล้องก็บ่อยากโฟกัสละบัดนี้ นี่ดอกหนึ่งแปน คนกำลังมาผู้ ผู้ ทีมงานเก่าของเรานะทุกคน เอากระตุกน้ำออกดูแม่ <laughs> ดี
แต่พ่อสวยช่องสวยผมว่า
หาว่าวทางลุ่มกับมัน
โอ้ย
ใส่ ดี โอ้ มันเบิดเลยเนาะ พากันหาทุกมื้อ เราไปพ้อบ่อนเฮาชั่ว
ขุดมันเฮ้ย แล้วก็เห็น แล้วก็ชั่ว ผัดว่าเห็นไปเรื่อยๆ แล้วก็นั่งชั่วอยู่ห่าง มันบ่ได้แปะโอ้ย
ใส่
อยู่ใส่บักลึกนี่
ใส่ซะต้อยนะ
น้อยๆ เดียว
โอ้ ใส่ถุงยางคักแน่เลยเพิ่น <laughs> ได้เห็ดละโงกนำพุ้นนะ ใส่ พอแล้ว อู้ย เห็ด เห็ด
สองดอก โอ้ ค่อยๆ มาก็ย่างซ้ายหมู่บ้านนี่ อ่ะ ท้องน่ะขึ้นมาอยู่ว่ามาเบิ่งหม่องอัน
เมื่อยย่างแล้ว มันบ่เห็นด้านละดอกนี่
มาเบิ่งหม่องเขาเกือบเก็บเขาว่า
เขาบ่ได้เก็บในนี่ติ เราเก็บอยู่
บาดสิเมื่อบาดนี่
สอง พี่น้อง ป๊อด พี่สาม ออกมาแต่ป่าผัดพ้อเห็ด
เห็ดหัวหน้าหัว ไปหาอยู่ป่า
พี่ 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 มันเป็น เบมือ เบมือ
สอง สี่ หก เจ็ดดอก
ใส่เสียมขุด ใส่เสียมขุดว่าแม่นเห็ดปวก นี่พ้ออีกแล้วหนึ่งดอก เดี๋ยวสิพาส่องเบิ่งกะต่าเจ้าของ พาส่องเบิ่งอัน ผู้ใดย่างกายนี่ส่องกะต่าเขาเจ้าเบิด พี่น้องเอ้ย ได้ผู้ละกำ หากบ่มีผู้ใดหลาบ มื้อวานนี่ก็ได้ผู้ละกำ มื้อนี้ก็พากันเปลี่ยนดอนอีก มาพ้อกันอีก
เอ๊ะ แต่
เด็กทางมัน
โอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้อมัน มันก็ต้มอิ่ม
นี่
นี่ไงเห็ดเผาะเรา
ป๊าดโธ่ ได้อยู่ได้ หากบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอน เพราะว่าคั่วเอา ทำอิฐไหนว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้ได้ถ้วยใหญ่เนาะ เนาะ ได้อยู่
แกงอิ่ม
ซ้ำมื้อเขาไปหาหน้าดงมาจังเนาะ มื้อเขาไปคนเดียวนะ แหละ ได้อยู่ หมานอยู่ หมานตอนสุดท้ายมา
ก็บ่มาสวนนี่ก็บ่ได้กิน
ປະ ນີ້ເດ້ມັນ ປາໂທແມ່ ຢ່າຕິງ ຢ່າຕິງ ບໍ່ โอเค ถ่າຍຮູບໄວ້ກ່ອນ ໜຶ່ງ ສອງ ເฮ้ <laughs> ມັນກໍໄດ້ຕົ້ມໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຕິ.
ງາມ ມັນຂີ້ຊາຍ.
ນີ້ ເອົາທຸກຢ່າງ ກໍຍັງມີຄົນໄດ້ຂະໜາດວ່າພາກັນເບິ່ງຄັກ ເຫັນບໍ່ ມັນດວງໃຜດວງມັນ.
ແຕ່ນະ ຂະໜາດແມ່ເຂຍນີ້ ລາວມາສວນຍັງໄດ້ເປັນສິບພຸ້ນນີ້. ແທ້ໆເກັບໄປໄດ້ເຂຍມັນບໍ່ເຫັນ.
ເຈົ້ານະບໍ່ເຫັນຫຍັງດອກ ເຂຍແລ້ວກໍໄປ ຂ້ອຍໄປນຳຫຼັງກໍໄດ້ເກັບອີກ. ເຫັນແບບວ່າ ຈັກລາວເຫັນແບບໃດ ດວງລາວເຫັນແຕ່ໂຕບາງອັນ ແຕ່ຜູ້ມານຳຫຼັງກໍຍັງພໍໄດ້ເລັມຢູ່. ແຕ່ວ່າມັນກໍອອກບໍ່ຫຼາຍຄືດອນນັ້ນ ຫາກເຂົາກໍມາເກັບຕະຫຼອດໄດ໋ ມັນແບບວ່າ ໃຜມາພໍ້ກັບໃຜເກັບຫັ້ນນະເນາະ.
ມາໜ້າເຂົາ ເຂົາກໍເລາະຄືກັນ.
ແຕ່ມັນກໍບໍ່ຖືວ່າຫຼາຍແບບນັ້ນໄງເນາະ ອອກຫ່າງໆ. ໂອເຄ ທຸກຄົນ ເຮົາຊິໄດ້ເມືອແລ້ວ ມາຕັ້ງແຕ່ 7 ໂມງ 7 8 9
ທ່ຽງພໍດີ
ຈົນຊິ 10 ໂມງແຫຼະ. ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິໄດ້ລາແລ້ວນະ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນເດີ. ເມືອແລ້ວ ສະບາຍດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຈ້າ. ມື້ທີ 4 ຂອງການເຂົ້າປ່າຫາເຫັດ.
ກໍຄື